สวัสดีค่ะทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาทุกคนเข้ามาสู่การรีวิวไพ่ของคุณดอรีนอีกหนึ่งสำรับนะคะ คือไพ่ Life Purpose Oracle Card นั่นเองนะคะ เพราะว่าสำรับนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นสำรับที่ rare item และหายากมากแล้วนะคะ เนื่องจากว่าคุณดอรีนเขาไม่ได้ผลิตแล้วนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะมีราคาสูงนิดนึง เป็นไพ่ที่จะแบบว่าบอกนะคะเกี่ยวกับจุดมุ่งหมายในชีวิตของคุณนะคะว่าคุณควรที่จะทำอะไร จริงๆแล้วจะเป็นสำรับที่แบบว่าสามารถบอกได้ว่า คุณอาจจะตั้งเป้าหมายว่า ปีนี้คุณนะคะจะทำอะไรดีนะคะ แล้วก็คุณอยากรู้ว่า ช่วงนี้คุณควรที่จะตั้งเป้าอะไรนะคะ ก็สามารถหยิบ ไพ่นางฟ้าชุดนี้เพื่อที่จะ มาเรียกว่าอะไร ชี้แนะแนวทางตัวคุณได้นะคะ เพราะว่าบางทีบางอย่างเนี่ยคุณอาจจะต้องแบบว่า ใช้ ไกด์นำทางชุดนี้ก็สามารถที่จะเป็นไกด์นำทางให้คุณได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันว่า ภายในของ สำรับ Life Purpose อันนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ อันนี้ก็จะยังอยู่ในซีลนะ ยังพอที่จะหาซื้อได้อยู่บ้างนะคะ แต่ว่าค่อนข้างที่จะราคาสูงแล้วเนาะ กล่องไพ่ของคุณดอรีนนะคะ ของสำนักเฮเฮาเนี่ยเขาก็จะแบบว่า ค่อนข้างที่จะเป็น มาตรฐานของเขาอย่างดีก็คือเป็นกล่อง ที่หนานะคะ แข็งแรงเนาะก็ เดี๋ยวขออนุญาตแกะนิดนึง จะตีมออกโทนเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลนะคะ กล่องแน่นมากเลย อันนี้ก็พลิกรอบกล่องให้ดูไปรอบนึงแล้วนะคะ ว่าจะเป็นลวดลายแบบนี้นะ นี่นะคะ ภายในก็จะมีคู่มือนะคะ1เล่มเนาะคู่มือก็จะมีกากเพชรวิบวับวิบวับด้วยมี glitter นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเหรอนี่ขอบสีทองสวยงามนะคะ สีด้านเลยเห็นไหม คู่มือนะคะก็จะหนา เป็นภาษาอังกฤษนะคะนี่ อะไรคือ จุดมุ่งหมายในชีวิตของฉันนะคะไพ่สำหรับนี้ก็จะเป็นตามนี้เลยนะเอ๊ะอ๋อมีเศษกระดาษเล็กน้อยนะคะ ก็อาจจะติดผิดพลาดมาจากสำนักงานมีทั้งหมด นะคะ ความหมายไพ่ก็จะที่ประมาณ108หน้านะคะ ก็จะบอกวิธีการเดี๋ยวดูซิว่า ใช้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าไพ่กัน Life Purpose ต้องเคลียร์การ์ดก่อนเนาะ อันนี้ก็คือผ่านการอาบแสงจันทร์มาแล้วเราค่อยมาแกะนะคะ ก็จะบอกอีกว่า ให้ ถามคำถาม ในสิ่งที่คุณต้องการอยากจะได้คำตอบนะคะ ถามให้คนอื่นก็ได้ นะคะ อยากให้แบบว่าเป็นไกด์แนวแบบไหนนะคะ บางอย่างเนี่ยคุณก็ไม่สามารถที่จะ เห็นได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ ก็อาจจะต้องฟังเสียงบางอย่างที่อยู่รอบๆตัวคุณนะคะ แล้วก็ ใช้ในการที่เลือกออกมา จากใบบนสุดนะคะ แล้วก็ตอบไล่ลงไปตามลำดับคล้ายๆกับการ์ดอื่นๆเลย นะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันนะคะว่า นี่กล่องเขาก็จะแบบว่าเหมือนกันเนาะเหมือนกันทุกอัน อันนี้ถ้าเกิดแบบว่ากล่องไม่แน่นไปนะคะไพ่ก็จะไม่มีการขอบถลอก นะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่า หน้าไพ่ของ Life Purpose ชุดนี้นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะ โอ้โหเนี่ยแน่นกล่อง ได้ยินเสียงไหมคะแน่นมากๆนะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันแกะกันก่อน แกะกันก่อนนี่ตอนนี้ จากที่เห็นเนาะเนี่ยเห็นไหมคะเขาจะชอบ เป็นรอยถลอกตรงมุมนะแต่พอเวลาใส่กล่องเข้าไปก็ยังไม่รู้ว่ามันจะติดไหมนะคะบางทีแบบว่า ความที่กล่องแน่นไปเนี่ยขอบข้างๆเขาก็จะค่อนข้างที่จะลอกที่จะถลอกนะคะแต่ชุดนี้เหมือนจะไม่เป็น นี่ให้ดูความงามวิบวับวิบวับสวยมากๆชอบจังเลยชอบมากๆเลย ไม่ค่อยกล้าใช้เลยนะเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยจะแบบว่า ใครที่เป็นแฟนคลับคุณดอรีนะคะจะเข้าใจว่าถ้าเกิดแบบเป็นขอบสีทองปุ๊บเนี่ยจะไม่ค่อยอยากจะใช้กันนะคะ เหมือนสำรับนี้จะไม่ค่อยติดนะคะ อุ๊ย ไม่ติดแต่ มีรอยหยักนิดนึงเห็นไหมคะมันจะมีมุมนิดนึง ชี้ยังไงดี เห็นไหมคะเนี่ยเกิดจากการผลิตที่แบบ แต่ละสำรับไม่เหมือนกันนะคะเนี่ยมันจะเป็นรอยมา ถ้าเกิดใครขายต่อบางทีก็อาจจะแบบว่า ราคาตกนิดนึงนะคะเพราะว่า มันเป็นรอยมาแล้วอะเราไม่สามารถทำอะไรได้แต่ก็ไม่กระทบกับหน้าไพ่นะคะแค่ ขอบมันจะแบบ บิ่นบิ่นนิดนึงอะจ้ะเนี่ยเนาะ เป็นแค่มุมเดียวนะคะของเราเป็นสำหรับแค่มุมเดียวนะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่ใบแรกกันนะคะ ใบแรกนะคะ Animal นะคะ หลังไพ่ก็จะเป็นใบที่2ต่อมาเดี๋ยวนะ สงสัยต้องขยับการ์ดนิดนึงละตอนแรกว่าจะไม่ขยับเพราะว่าดูเหมือนจะลื่นแต่พอจับจริงๆแล้วนะคะมันติด ขอขยับการ์ดนิดนึงดังแก๊ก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 เลยเจอแล้วค่ะใบเดียวกับหน้ากล่องนะคะ แต่ว่าไพ่เขาติดนิดนึง เนี่ยติด2ใบนะคะแกะนิดนึง ขอขยับไพ่ก่อน เดี๋ยวถ้าเกิดเราไม่ขยับไพ่นะคะ มันจะเกิดอาการที่ว่าเราแงะเลยเนี่ยไพ่มันจะเป็นรอยถลอกนะคะ แล้วก็สีมันก็จะติดกับหน้าไพ่นะคะ จากการที่ว่าเขาเก็บไว้ในกล่องนานเนาะ ใบต่อมานะคะนี่ใบเดียวกับหน้ากล่องนะคะ จะเป็น Artist นะคะ ใบต่อมานะคะ Altar นะคะ ใบนี้ใบ Body Work เดี๋ยวนะ ติดค่อนข้างที่จะถึงแม้ว่าจะขยับแล้วรอบแรกนะคะ ก็ยังจะต้องขยับใหม่ สงสัยจะได้แบบว่า เสียดายจังเลยแบบว่าไพ่ไม่น่าเป็นตำหนินะคะ เดี๋ยวอาจจะต้องขยับเรื่อยๆเนี่ยถ้าเกิดแบบเราพยายามฝืนเห็นไหมคะเนี่ยมันจะเป็นสีแบบนี้นะคะ บางทีจากการที่เราขยับแล้วนะคะ เราก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกัน ด้วยความที่เป็นขอบทองเนี่ยเขามักจะแบบว่า มีการติดนิดนึงจากการผลิตนะคะ ใบนี้นะคะ Body Work นะคะ อันเนี้ยจะบอกว่าตอนซื้อกับพี่ขวัญนะคะเพจ DY Love Vibration นะคะ พี่เขาหยิบการ์ดขอบคุณมาก็เป็นไพ่ใบนี้ที่แม่หมอได้นะคะ เป็นไพ่เกี่ยวกับว่าช่วงนั้นคือแม่หมอกำลังคิดในการออกกำลังกาย <laughs> กลับมาดูแลตัวเองนะคะ ใช้การแบบว่ามีทำให้ตัวเองแบบสุขภาพแข็งแรงมีความสุขนะคะ ก็เลยบอกว่าได้ไพ่ Body Work ใบนี้มานะคะ แล้วพี่ขวัญก็บอกอีกนะ ว่าสามารถใช้ร่างกายในการที่จะดูแลเยียวยาคนอื่นได้นะคะ เรามีพลังในการรักษาได้ด้วย แถมอีกอย่างก็คือยังเป็นหมอดูได้ด้วยเช่นกันนะคะ ไพ่ตรงแบบไม่น่าเชื่อมากเลยอะแบบตกใจตกใจจริงๆนะคะ ใบต่อมานะคะเป็นบุ๊กนะคะบุ๊กการอ่านหนังสือนะคะค่อนข้างที่จะติดกัน เยอะพอสมควรเลย คือเหมือนจะไม่ติดแต่ติดแบบใบสองใบติดกันแบบนี้ค่ะ ใบต่อมานะคะอ่ะติดทำยังไงดี แน่นเลยอ่ะ ไม่สามารถจริงๆอึกอึกได้แล้วได้แล้วได้แล้ว แต่ข้างหลังเป็นรอยหน่อยนึง ไม่เป็นไรนะคะ Builder นะคะไปต่อมา Builder เออเสียใจ อันนี้นะคะ Career Change นะคะ เนี่ยเป็นตำหนินิดนึงเลย มันไม่เป็นไรถือว่า เราได้ใช้ไพ่นะคะ เราไม่ได้ใช้ความสวยงามของไพ่นะคะ ค่อนข้างที่จะติดกันเยอะพอสมควร ถ้าติดกันแบบนี้นะคะ ที่แนะนำเนาะอย่าแงะนะคะ เพราะว่าพอแงะปุ๊บนะ มันจะเป็นรอยอย่างที่บอกนะคะ เนี่ย นี่ขนาดไม่แงะนะคะ นี่ไม่แงะนะ แต่ว่าแบบพยายามแบบค่อยๆขยับแล้วนะคะ เนี่ยก็จะติดเหมือนกัน เท่ากับว่าอันเนี้ยแม่หมอก็เสียแล้ว1ใบนะคะ ไม่เป็นไร เนาะ ก็เนี่ยก็มาติดหลังไพ่ใบนี้แทนเห็นไหมคะ มันเกิดจากการผลิตนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ใครที่ซื้อในซีลมาบางอย่างก็ต้องทำใจนะคะ ว่าเขาผลิตมาแล้วเป็นแบบนี้เองนะคะ ใบต่อมานะคะ Children นะคะ ใบต่อมานะคะเป็น Considering นะคะ ไม่เป็นไร เราใช้ไพ่เราไม่ได้ใช้ความสวยงามนะคะ Creative Expression นะคะ ใบต่อไป นะคะ Crystal นะคะ อาจจะต้องมีการใช้หินบำบัดไม่ได้ติดกันนะคะ ใบต่อมา Energy Healing นะคะ เดี๋ยวอันนี้ก็จะเอาไปทำ Pick a Card ในอาทิตย์นี้เลยนะ ขยับเพิ่มก่อน เพราะว่า ถ้าใครได้ยินเสียงฟังอยู่ จะได้ยินเสียงแก๊กแก๊กแก๊กนะคะ เพราะว่ามันเป็นการที่ไพ่ติดกันเนาะ โอ้ยค่อนข้างที่จะติดกันหลายใบเลยสำหรับนี้ เพราะว่า นี่เพิ่งแกะในซีลมานะคะ มันเป็นที่ขั้นตอนการผลิต แต่ก็ ทำใจ เป็นตำหนิอีกแล้วนะคะ ไม่เป็นไร Environment นะคะ Charis นะคะ ใบต่อมานะคะ Family นะคะ ครอบครัวเนาะ ใบต่อมา สำหรับนี้ติดกันเยอะมากจริงๆนะเนี่ย สำหรับก่อนหน้านี้ยังไม่ติดขนาดนี้เลยนะคะ เหมือนซื้อกล่องสุ่มเลยอะช่วงนี้พิมพ์ริพายกำลังดัง นะคะ เรา ซื้อไพ่ก็เหมือนซื้อกล่องสุ่มนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะอยู่ในซีลนะ ไม่เป็นไรค่ะเนี่ยได้แผลอีกแล้วนะคะ ไม่เป็นไร Flower นะคะ สวยเนาะละมุนละมุนนะคะ Freedom ค่ะ เนี่ย <laughs> เสียใจ เสียใจทำร้ายจิตใจมากเลยอะ แต่ไม่เป็นไรเนาะเราได้ใช้งานเขาดีกว่าเก็บเอาไว้ในซีลแล้ว ไม่ได้ใช้ให้เกิดประโยชน์กับผู้คนนะคะ ใบต่อมานะคะ นี่ต้องบอกว่างอ ขยับไพ่จนงอ <laughs> ติดกันเยอะมากนะคะ Healer นะคะ ใบต่อมานะคะ Heart Design นะคะ อันนี้ก็จะแบบสวยเนาะ สวยจริงๆ ถ้าใครแบบมีไพ่คุณดอรีนจะรู้เลยว่า ละมุนมากนะคะ Infinity Abundance นะคะ ใบต่อมานะคะ Justice นะคะ อันนี้น่าจะเกี่ยวกับนักกฎหมายเนาะ นะคะ ใบต่อมานะคะ Leadership นะคะ ไม่ติด ใบต่อมา ติดกันอีกแล้วอ่ะ ค่อนข้างที่จะติด ทางฝั่งมุมขวามือของไพ่ที่หันเข้าหาเรา ค่อนข้างที่จะเยอะเลยแสดงว่าแบบว่าการเคลือบของเขานะคะบางทีมัน เหมือนกับว่าเราจะต้องแบบ ทำใจ ไพ่เสียหลายใบเลย แต่ก็ไม่เป็นไรด้วยมือของเราเอง <laughs> ใบต่อมานะคะ let go นะคะ ปล่อยออกไปนะคะ เนี่ย ใบต่อมาอุ้ยเยอะจังเลยอะ Light and Lover นะคะ บางทีนะคะ ที่เจอบางสำรับเนี่ย เป็นแผลเยอะกว่านี้นะ คนที่แบบว่าเป็นแผลน้อยมากก็โชคดีมากๆนะคะ ที่แบบว่า ไพ่ไม่ค่อยมีรอยนะ ใบต่อมานะคะ Music นะคะ ของอันสำรับนี้นี่แทบจะมีแผลทุกอันเลยของไม่หรอ Nutrition นะคะ การดูแลโภชนาการ 44 ใบล่อไปสักเกือบ 20 แล้วมั้งนี่ ไพ่ <laughs> ติดกันนะ <laughs> ใบต่อมานะคะ เดี๋ยวนะ มันติดกันอะ ติดแล้วไม่ได้ติดใบเดียวด้วย <laughs> แอบเสียใจแต่ก็ ไม่เป็นไรนะคะ Option นะคะ ใบต่อมา Oracle Card นะคะ ต่อมานะคะเป็น Practice นะคะนี่ ฝึกหัดนะคะ ใบต่อมา รูปหล่อมาดแมนเลยทีเดียวนะคะ Protect นะคะไม่ติดเนาะหนาหนาบางทีหนาจนคือติดกันจนระแวง <laughs> School นะคะ ใบต่อมานะคะ เนี่ย ไม่ได้ล้อเล่นเลยนะเนี่ยมันติดกันเยอะมากเลยนะคะ Sensitively นะคะ ใบต่อมานะคะเป็น Speaker นะคะ ออกมาพูดจาเป็นนักพูดนะคะ Spiritual Teacher นะคะ จิตวิญญาณแห่งความเป็นครู เป็นผู้สอนนะคะ ใบต่อมา Strength นะคะ ความเข้มแข็ง ใบต่อมานะคะโอ้ติดติดติดอีกแล้ว ติดหลายชุดเลย รอบนี้ติด3ใบเลย แป๊บหนึ่งนะคะ ขอขยับขยับขยับ Study นะคะ เรียนนะคะ การเรียนรู้ นะคะ Support นะคะ ใกล้หมดแล้วเนาะ Talk to your angel นะคะ คุยกับนางฟ้าประจำตัวของคุณนะคะ เดี๋ยวค่อยไปนั่งนับทีหลัง เพราะว่าเนี่ยมันติดกันจริงๆอะ เศร้าใจ แล้วติดด้านข้างเดียวด้วยนะคะเนี่ย ติดแค่ข้างเนี้ยข้างขวา ข้างขวาของหน้าไพ่นะคะ Teaching นะคะ Time to decline นะคะ อีก 4 ใบสุดท้าย 5 ใบสุดท้ายนะ ขอขยับ ขยับ ขยับ ใคร Travel นะคะ ใบต่อมานะคะ Touch นะคะ และใบต่อมา Writing นะคะ ใบรองสุดท้ายนะคะ เป็นโยคะนะคะ แล้วก็ ใบสุดท้ายนะคะ You are on the right path นะคะ แสดงว่าคุณเดินมาถูกทางแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเคลียร์พื้นที่กัน แล้วเรามาดูกันว่า ไพ่อยากบอกอะไรผู้ที่เข้ามาชมกันบ้างในวันนี้นะคะ Life Purpose เป็นไพ่สำรับที่ดีมากๆนะคะ อ่ะมา เดี๋ยวเรามาดูกัน สับไพ่ก่อน สับไพ่ก่อน เดี๋ยว กล้องไม่โฟกัสนะเรามาดูกันว่าเดี๋ยว ท่านอยากจะบอกอะไรนะคะ ผู้ที่เข้ามาดูบ้าง แล้วเดี๋ยวหยิบ 3 ใบบนกัน นะ ใบที่1นะคะ ที่เขาจะบอกผู้ที่เข้ามานะคะ คุณนะคะ มีความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ ถ้าหากคุณอยากจะเปลี่ยนงานเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีแล้วนะคะ ท่านจะช่วยนำให้คุณเดินทางให้ปลอดภัย แล้วก็ได้รับงานที่ดีที่เข้มแข็งที่เหมาะกับตัวคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจเรื่องอะไรอยู่นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณตัดสินใจถูกต้องแล้วนะคะ และปลอดภัยนะคะ แล้วก็ speaker นะคะ กล้าที่จะออกไปพูดนะคะ แล้วก็เรียนรู้ทักษะการพูดให้มากขึ้น การเจรจาติดต่อสื่อสารนะคะ ต้องพัฒนาให้มากนะคะ ใช้ให้เยอะใช้ให้บ่อย แล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการมากขึ้นนะคะ และใบสุดท้ายนะคะ sensitively นะคะ คุณเนี่ยมีความอ่อนโยนอ่อนไหวง่ายนะคะ มีสัมผัสที่เร็วกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ดังนั้นแล้วนะคะก็ขอให้คุณใช้ความรู้สึกอันละเอียดอ่อนอันอ่อนโยนของคุณนะคะ ใช้ในการเยียวยารักษาผู้อื่นได้ด้วยนะ เพราะว่าคุณเนี่ย สามารถเป็นคนที่ปกป้องคนอื่นก็ได้นะคะ แล้วก็เรียนรู้ทักษะคำพูดของคุณให้ดีนะคะ เยียวยาความรู้สึกของคนอื่น หรือตัวคุณเองใช้สัมผัสของคุณที่มีให้เกิดประโยชน์และทุกอย่างจะเป็นไปตาม เป้าหมายในชีวิตที่คุณต้องการได้นะคะ และท่านอยากบอกอะไรอีกเป็นไปสุดท้ายอวยพรให้คุณในวันนี้นะคะ สครูนะคะ ก็ทุกอย่างนะคะ ถ้าคุณอยากรู้คำตอบอะไรหรือพัฒนา เป้าหมายในชีวิตของคุณอะไรก็ตามนะคะ ขอให้ไปโรงเรียนในโรงเรียนที่คุณต้องการที่จะเรียน ได้เจอครูได้เจอผู้รู้ ได้เจอนักเรียนบางอย่างที่เขาจะเป็นคนที่สอนคุณได้ในชีวิตนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ มีความสุขมากๆ ขอบคุณที่เข้ามาดู รีวิวไพ่ของคุณดอรีนหน้าไพ่นะคะ แล้วก็ขอให้คุณได้พบเจอไลฟ์เป้าหมายแห่งชีวิตของคุณให้ดีที่สุดตามที่คุณต้องการ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ